Say hello ค่ะทุกคน สำหรับใครที่ได้ดูคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว นั่นคือวิวดีๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ น่ามาเที่ยว น่ามาพักผ่อน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก ก็จะเอาเบื้องหลังทั้งหมดมาให้ชมกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ
โอ้ยน้ำแห้งหมดแล้ว
ก็ดูจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป จะไปท่องป่าที่ไหนเข้าป่าที่ไหนนะคะ ก็อยากเอาบรรยากาศดีๆมาให้รับชมกันอ่ะ สำหรับคลิปที่เห็นอยู่นี่เป็นทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ <laughs> โอ้ คือทุ่งแบบกว้างใหญ่มาก น้องวัว น้องวัว น้องควายนะคะ กินแบบอิ่มกันแน่นอนทุกตัวนะคะ คือพื้นที่ของแต่ละ
ขับรถใกล้ทางนี้ระวังหนามเกี่ยวเท้านะ
แต่ละบ้านอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ
ว้าว
อ่ะ คือแบบเลี้ยงสัตว์ได้แบบว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์แน่นอนนะคะ
บุ้งมากละ
มาถึงตรงนี้ค่ะ
แมงอะไรแมงโบ้ง
ทางวิบากนะคะบอก
บุ้งขมอ่ะ
แมงโบ้ง
เลยขึ้นเขาลงเขาคือไม่ใช่ทางแบบลาดยางแน่นอน
มันชื่อแมงโบ้งเธอ
บ้านเรียกบุ้งขมน่ะ
เป็นทางแบบ
ก็มันแมงโบ้ง
ดินเป็นทางหินบาง
ก็บ้านเรียกบุ้งขมน่ะ
ก็บ้านมันเรียกบุ้ง
จุดก็เป็นทรายแล้วเนินสูงมาก นะคะ มีหลุมมีบ่อ คือแบบ
เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
แน่นอนคือ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ อันนี้เราก็
ขวาร้ายอ่าซ้ายดี
พากันมากับคุณแฟนนะคะ สองคนก็มาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาข้างหน้าค่ะ ขอบอกเลยว่าคลิป คลิปเนี้ยคือแบบมีเบื้องหลังที่แบบ เฮ้ย ถ้าหลงนี่คือแบบอยู่ในนั้นน่ะ อยู่ในป่านั้นน่ะ แน่นอน ถ้าเลี้ยวผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนจริงนะ
ข้างหน้าปุ๊บสะพานขาดอย่างนี้เนาะ
คือได้นอนป่าแน่นอนนะคะ
กลับมาทางเดิมอีกกูไม่เอานะ
อ่ะ สำหรับภาพดีๆ วิวดีๆนะคะ แน่นอนค่ะ
ไป
เบื้องหลังก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยกันนิดนึงค่ะน้ำมันต้องเต็มถังนะคะ
ลุยลุยค่ะลุย
ขึ้นเขาลงห้วยนี้แบบ ขอบอกเลย ถ้าคนแบบ
ลุยก็ลุย
อยากเที่ยวป่าจริงๆนะคะ ก็บอกเลยค่ะ
ลุยก็ลุย
สิ่งที่ได้กลับคืนมาคือโหมันเป็นอะไรที่แบบ
พลาดลุยป่าลุยเขาเส้นทางคฤโหดอะไรก็ว่าไป
บรรยากาศดี ดีจริง
เนี่ยมีรอยรถวิบากมาแบบวันนี้วันอาทิตย์อ่ะ
แล้วดีตรงที่ว่าวันนี้แดดไม่แรงนะคะ ฝนก็เหมือนจะตก
เทียบเลย รอยรอยรถ
แต่ก็ไม่ตกนะคะ เนื่องจากว่ามีพลังพิเศษบางอย่างที่
แต่จะแม่ฉันโดนหนามแล้ว
สั่งฟ้าสั่งฝนได้ว่าอย่าเพิ่งตกนะ ขอออกจากภูเขาออกจากป่านี่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตกนะคะ
รถวิบากที่ไปนี่น่าจะมีสักประมาณ สี่คันสามสี่คันได้
<laughs> สำหรับวิวนะคะวิวหลักหลักพันล้านหมื่นล้านแสนล้านตรงนี้นะคะ บอกเลยแบบมันชุ่มตาชุ่มใจมากนะคะ บรรยากาศดีเวอร์ ใครอยากอยากพาแฟนมาพิสูจน์รัก
ก็ปวดฉี่อ่ะเธอ
ฉันก็
แท้นะคะยินดีค่ะ <laughs> บอกเลย
เนี่ยจะมาถึงตรงเนี้ย แล้วทางนี้ก็ไม่เคยมาเลย
อื้อหื ทีแรกก็คุยกับแฟนว่า เออ เธอเราไปหาวิวดีๆ วิวสวยๆ ถ่ายรูปกันจ้า คุณแฟนค่ะ พาเข้าป่าเข้าเขาค่ะ อื้อหือ บอกเลย <laughs> สนุกละสิทีนี้ <laughs> ไงล่ะ ได้วิวแบบทุ่งข้าวโพด ทุ่งนา นะ อย่างนี้นะ อื้อหือ วิวภูเขาเมฆปกคลุมภูเขาเอยอะไรเอย ขอบอก ทางเนินสูงเนินชันแบบลงดิ่งเหว คือแบบ อืม สุด สุดจริงนะ อ่ะ อันนี้ภาพบรรยากาศที่ได้มา สำหรับใครที่เห็นในคลิปแรกๆนะคะ คือมันเป็นวิวที่แบบโอเค คุ้มค่ากับการมา แต่คุณต้องมีความอดทนมาก จริงๆ อ่ะ ทุ่งหญ้าเขียวขจีค่ะ ทุ่งข้าวนะคะ โอ้โห แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็เก็บวิวมาเรื่อยๆค่ะ เก็บวิวมาเรื่อยๆนะคะ
ทำไมภูเขาหัวโล้นๆ
อ่ะ ก็ยังคิดในใจว่า โอ้โห คนที่นี่เขาแบบว่า อดทนมาก ขยันมากนะคะ
กูเหี่ยวสุดตัวเลย
มี ที่ไร่ที่นาตามหุบเขานะคะ
เขาทำข้าวโพด
เขาทำไร่ทำสวนกันได้หมด
เขาทำข้าวโพด
อืม คือเป็นคนที่ขยันมาก ยอมรับเลย เราเห็นแล้วเราแบบ โอ้โห ทางเข้ามานี่แบบ ก็ค่อนข้างลำบากนะ ฝนตกนี่แบบไม่ต้องพูดเลยนะ ดินสไลด์อะไรอย่างนี้นะ ถนนลื่นมากนะคะ อืม นั่นแหละ พอเรารู้สึกว่า โอ้โห สิบกิโลนี่มันช่างห่างไกลเหลือเกินถ้าขี่ในทางปกติ
เมมไม่เต็มก็ใช่ไหมนะวันนี้
สิบกิโลก็คงจะแป๊บเดียวใช่ไหม อันนี้ สิบกิโลเป็นแบบอะไรที่ยาวนานมาก
ลงทางนี่ปะเอาเด้อ
คือเข้ามาแล้วคือต้องไปต่ออย่างเดียวค่ะ หยุดอยู่กับที่ไม่ได้
ครั้งหนึ่งในประสบการณ์
หันหลังกลับก็ไม่ได้ คือคุณต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ โอ้โหใครอยากพิสูจน์รักแท้นะบอกเลย
เขาพาเมียพาแฟนไปเที่ยวห้าง
ลองลองมาสัก
กินนู่นกินนี่
สักครั้งหนึ่งนะคะแล้วคุณจะ
กูกินอิ่มเสร็จ
เหมือนมาทดสอบความรักยังไงไม่รู้
รู้เลยว่า โอ้โห คือแบบ
อย่า
นะ
เฮ้
ไอ้
ย
แบบว่าเดินเที่ยวห้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะจ๊ะ
บ้าบอที่สุด
<laughs> ไม่มี
จอดที่ก่อนได้ไหมขอถ่าย
ช้อปปิ้งนั่งคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆไม่มีนะจ๊ะ
ถ่ายมันดี
เราต้องไปล่าวิว ล่าวิวแบบสวยๆ มาให้ทุกคนดู อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะเล่าว่า ดินมันลื่นค่ะ แล้วมันเป็นทางเนินสูงนะคะ คือ เรียกว่าไงดีอ่ะ มันลื่น มันลื่นก็เลยต้องเดินกันค่ะ ไม่ไหวนะคะ อืม อืม ไงล่ะ วิวสวยนะ บนยอดเขาอย่างเงี้ย อืม นะ สักครั้งหนึ่งละกันก็ลองดู อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้ายๆนี้ก็จะเป็นภาพวิวนะคะ
ไม่ค่อยครับสไลด์ไปไม่ได้เหรอ
ที่เรารวบรวมมาให้นะคะ คือขึ้นไปยืนอยู่บนภูเขานี่แหละ แล้วก็ถ่ายลงมาอะไรลงมาเนี่ยแหละเนาะ
อ๋อ
อืม กว่าจะได้แต่ละรูป เขียวขจีสบายใจ สบายใจ สบายตา
ไหลไหล
โอ้ย ยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าให้มาอีกครั้งนี่
จะเปลี่ยนชื่อพับจีชื่ออะไรดีวะ
ไม่เอาแล้วนะ
ไอเมี่ยน
รู้สึกแบบ พอเถอะ อย่าพาฉันมาทำอะไรแบบนี้อีกนะ แต่ก็เพื่อ เพื่อคอนเทนต์นะคะ <laughs> โอ้ย สำหรับใครที่ชอบแบบธรรมชาตินะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองมาเที่ยวแบบบรรยากาศแบบนี้ดู ป่าเขาแถวบ้านไปเลยค่ะ ไปพิชิตป่าเขาเลยค่ะ อย่างแรกที่คุณจะต้องทำนะคะ เติมน้ำมันให้เต็มนะคะ
ต้องการอะไรแล้ว
และท้ายสุดเราก็ลงมาจากเขาได้นะคะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดหัวใจทุกกำลังใจที่ส่งให้มานะคะ และขอขอบคุณทุกการรับชมณที่นี้ด้วยค่ะ